ว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์ลี่อัปเดตเรือนหอหลังงาม เรียกได้ว่าเริ่มนับถอยหลังเข้าสู่งานวิวาห์แล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยเยอรมัน อย่างคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสและพระเอกหนุ่มสุดฮอตหมากปริญ เพราะตอนนี้กำลังเตรียมงานแต่งงาน และคุมงานสร้างเรือนหอกันอยู่ ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ก็ออกมาอัปเดตเรือนหอผ่านทาง IG Story โดยเปิดให้เห็นห้องแต่งตัวของตัวเอง ซึ่งเห็นแค่นิดเดียวก็รู้ว่าเรียบหรูดูแพงเวอร์ เพราะเน้นตกแต่งแบบโทนขาว เชื่อว่าถ้าเสร็จสิ้นแล้วจะอลังการมากแน่นอน แม้เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้เรือนหอของทั้งคู่เสร็จไวๆนะคะ และถ้าเรือนหอเสร็จเมื่อไหร่ก็อย่าลืมทำคลิปพาทัวร์เรือนหอด้วย เพราะหลายคนคงต้องอยากชมความอลังการแน่นอน เพราะเป็นถึงพระนางตัวท็อปของวงการบันเทิงด้วยกันทั้งคู่ ฉะนั้นเรือนหอต้องไม่ธรรมดาแน่ ส่วนแฟนๆ คนไหนที่ชื่นชอบ และอยากติดตามความเคลื่อนไหวของว่าที่เจ้าสาวคนสวย ก็สามารถเข้าไปติดตามที่ Instagram ได้ที่ kimmai_kimberly กันได้เลย